กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ ตัวเลขก็น้อยมากโอกาสเข้านะคะ โอกาสเข้าก็ยากนะสำหรับสายด่วนนะคะ พี่ๆจ้ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ นี่นะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ น้องสาวโซ่ตื่นแต่เช้าลุกมาอัดคลิปนะตี 4นะ ก็เลยเป็นเหมือนเป็นหวัดนะคะยังลืมดื่มน้ำนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีซิดๆหนึ่งอากาศช่วงเช้าจะเย็นเนาะ6116 มานะคะ ตัวแถม 35 หลุด 95 ก็หลุดนะคะ 52 หลุดนะคะ 39 หลุด 65 34 หลุดนะคะ สรุปแล้วมาเฉพาะกิจอันเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายด่วนนะคะก็จะมี 97 23 72 สำหรับเน้นนะคะก็จะเป็น 24 26 แถมหน้าแถม 49 ชอบ 49 46 ตัวนี้ชอบจริงๆนะคะเลยแถมให้ นะคะ อย่าลืมกลับหัวนะคะ 6 7 เนาะ 29 จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับ อันนี้ขอให้อย่ามาเลย28นะขอให้มา 23 ตรงๆนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า